นี่ไง มองเมื่อกี้
มาดูกันรับตัวรีวิว
เอวยืดไฟคาบาโคนะจ๊ะ
ลูกค้าช่วงนี้เอวยืดคือที่ร้านแบบ ออกแทบจะไม่เหลือเลยนะ
จะไม่เหลืออะไรแล้วแม่จ๋า
จะไม่เหลืออะไรละแม่เร็วๆมีข่าวบาร์โค้ดนั่นแหละ
เอวหนึ่งปลาย ปลายหนึ่งปลายปลายโชว์เขาหน่อย
ว้าว โปรโมชั่นถึงโปรโมชั่นสิ้นเดือนนะสามพันละสามพันบาทค่ะ
นี่นะจ๊ะ ปลายมันจะติดอยู่นี่
ลูกค้าขาวบาร์โค้ดอะ
มองเห็นปะ เห็นปะ
ลองดูก่อนบางทีอะหลายคนคิดว่าเฮ้ยราคามันสูงไปเหรอเดี๋ยวหนูไอ้นี่ให้ปล่อยราคาโปรโมชั่นให้นะคะ ปล่อยราคาโปรโมชั่นให้แบบไม่เคยขายมาก่อนนะ บอกเลยว่าไม่เคยขายเลย
ไปเอา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
จัดโปรโมชั่นให้
ไม่เคยขายราคานี้เลยนะแม่นะ
อืมเกิดแล้ว
พร้อม ให้ลูกค้าดูป้ายเราใช่ปะ
ให้ดูแล้วครับ นี่ครับซ้ำ
ป้ายขาวบาร์โค้ดนะคะลูกค้า
คาบาโคนนะจ๊ะ
สามพัน
สามพันเหรอ
ตัวรีวิว สองแปด
สองพันแปดร้อยบาทค่ะ
อ๋อ
เออตัวรีวิวสองพันแปดร้อยบาทเอาแบบรวมนะคะลูกค้า
ใส่เลย
สนใจบอก วันนี้มีแค่สองป้ายนะลูกค้าค่ะ
นี่นะ ถ้าจำว่า
อันนี้ข้างหน้าเป็นรูดข้างหลังเป็นสมอง
ขาจำสวย ใครรอขาจำล้วนไม่ไหวมาเล่นป้ายนี้ก็มีให้ลุ้นโอ้
เอ อมีให้ลุ้นกันนี่อะไรนี่ปะ
เล่นนินจ้ะ
เฮ้ยถูก
ไอ้
อืม
เป็นไงล่ะดูเป็นละเด้อ
นี่ขาจำจ้ะ
จะเอาเนี่ยรู้เรื่องบ้าง
จำเหมือนกันให้ลูกค้าดูเด็ดจำจริงเปล่า
ระวังไว้ก่อน
ลูกค้าคะหญิงใส่ได้ชายใส่ได้ทรงสวย
ตัวเลยก็ได้ไม่รู้
อันนี้เป็นกระดุมที่ขาเอาไว้ทำอะไรวะ เหมือนแบบเท่ๆหรอเรนิน
ไม่รอจัง
รุ่นนี้จะมีขาจำให้ลูกค้าเล่นเยอะหน่อยถ้าลูกค้าชอบสายขาจำนะคะถ้าลูกค้าเล่นชอบสายขาจำนะคะน้องเป็นกางเกงเอวยืดไม่ว่าจะเป็นสม็อกหน้าสม็อกหลังนะลูกค้าลองดูนะคะมีทรงผู้ชายให้เล่นเยอะดีเนี่ยลูกค้า เห็นไหม ขาจำก็คือแบบเหมือนพวกลูกค้าแบบเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบเล่นกัน ที่ลองดูนะคะ งาน ยู เอส นะคะตัวนี้สี่สิบห้ากิโลป้ายขาวบาร์โค้ดนะพี่นะ นี่คาโก้ไหมเอาคาโก้เท่ๆเลยผู้ชาย
จัดโปรโมชั่นเหลือ สามพัน บาทนะคะ แม่ลูกใหม่ลูกรีวิวเหลือ
นี่
สองพันแปดร้อย บาทค่ะ
ขาจำอีกแล้ว
พี่อ้อบอกว่าไหนบอกรีวิวสี่ห้าส่วนเอวปกติ
เหรอ เมื่อวานหนูรีวิวไอ้นี่ไปแล้วนะสี่ห้าส่วนยืดแม่อยากดูรีวิวเอวปกติใช่ไหม
เฮ้ย สวย
พี่อ้อพูดบอกในกลุ่มใช่ไหมคะพอดีหนูยังไม่ได้เข้าไปเลย
สวย
โอ้โหนี่สวยมาก
เดี๋ยวเปิดให้ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ได้ไหมพี่อ้อ
พี่อ้ออยากดูป้ายไหนอ่ะ
พี่อ้ออยากดูป้ายไหนเป็นพิเศษ แม่อยากดูป้ายไหนเอ่ย ขนส่งเปิดปกตินะคะ ลูกค้าขาตัวนี้คาโก้
รอบแรกไปแล้วเหลือรอบสองนะจ๊ะแม่
ใครอยากได้บอก ใช
เอฟ กัน่ได้ถึง บ่ายสามบ่ายสามสิบห้านะรถออกบ่ายสามครึ่งนะคะ
ลูกค้าอย่ามาแบบกระทันหันนะเดี๋ยวพวกหนูห่อของ
จ้าให้เวลาหนูปริ้นใบห่อของด้วยนะจ๊ะ
ไม่ทันเนาะ ใช่ นะมีทั้งหญิงทั้งชายหญิงชายใส่ได้หมดลูกค้าค่ะ
ใส่สบายสบายเลยแม่เอวยืดไม่อึดอัด
ใช่ จำอีกไหม
รีนิน
ขาจำจำเห็นไหม อย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่อย่างหล่อ แบรนด์บัฟฟาโล่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยถูก
แบรนด์บัฟฟาโล่ อืม
แรงเลย
ลีนินดำมันจะมองไม่เห็นแต่ว่าสวยมากแม่
นี่แรงเลย
เออตัวนี้เขาเรียกขาอะไรอะขาแบบมันคือขาคาโก้เหรอ
ขาจำค่ะ
ครับกู้พระเจ้า
ขาจำแล้วก็เป็นคาโก้ด้วยนี่ของแรงเลอร์ใช่ไหม
สวยมาก ใช่
นะลูกค้าใครเอาบอกนะบางตัวอย่างเงี้ยข้างหน้าเป็นหน้าเรียบข้างหลังเป็น smock เอวเชือกเอวรูดนะคะลูกค้าตัวรีวิวสองแปดศูนย์ศูนย์เท่านั้น ตัวรีวิวสองแปดศูนย์ศูนย์เท่านั้นเออเนี่ยเขามีกระดุมอันนี้ไว้ทำไมอ่ะ อันนี้ไว้สำหรับพับเหรอพี่โต้งเหรอ เนี่ยเห็นหลายตัวที่มีกระดุมปลายขา
พี่ธัญพัฒน์บอกว่าให้รีวิวนกแก้วบ้างสิคะ
อ๋อ
งานไหนคะ
เอวยืดเหรอลูกค้าคะ
งานไหนแม่
เดี๋ยวขึ้นนกแก้วเหรอ
สี่ห้าส่วนใช่ไหม
งานไหนแม่เอวยืดหรือสี่ห้าส่วน
สี่
เหลือห้า
แล้วบอก
ห้าส่วนหรือเปล่า
ลูก
ไม่ถึง
ฮะ ไม่งั้นไม่งั้นก็เดี๋ยวผ้าขนหนูไม่เปิดเปิดคาปีให้ลูกค้าแทนพี่อยากดูสี่ห้าส่วนกันใช่ไหมนกแก้วใช่ไหมคะถ้าอยากดูเยอะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนรายการให้ไม่มีปัญหา
จัดให้
อ๋ออันนี้ไว้เหน็บกระดุมเดี๋ยวเอา
พี่อ้อบอกว่าเห็นบอกว่าในไลฟ์เห็นบอกในไลฟ์ได้บอก
หรอ
ในไลน์เหรอแม่หรือว่า
ในไลน์หรองั้นหนูเปิด
หนูพิมพ์ผิดเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูเปิดให้ไม่เป็นไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวหนูเปิดให้เลยเดี๋ยวต่อจากไลน์นี้นะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัด
ป้ายนกแก้วใช่ไหมเมื่อกี้พี่พี่คนนึงพี่อะไรคะ
ลืมแล้ววันนั้นคืออะไร
ไปเอาไฟนกแก้วมารอเลย เสียส่วน
ใช่เนี่ยขาจับ
เสียส่วนใช่ปะ
สี่ห้าส่วนนกแก้วใช่เดี๋ยวสี่ห้าส่วนนกแก้วมารอเลย เดี๋ยวเปิดให้พี่ๆเขา หนูเปิดให้หมดแม่บอกมาเลยบางทีอะพวกหนูก็อาจจะหลงหลงลืมลืมแม่บอกได้นะ
กลัวแม่เบื่อบางทีด้วยเนาะบาง
ใช่แต่จริงๆอะพอเมื่อวานเปิดไปหนูก็กลัวพี่ๆเบื่อกันไม่เบื่อก็จัดมา
เนี่ยค่ะจ้ำแบบสวยเนาะ
จัดให้ ขาจำสวยตอนนี้คาโก้ค่ะ
นี่เลนินคาโก
ว่ามาด้วยคาโก้อีกแล้ว
เนี่ย
ด้วยเนี่ย เลนินคาโก
คาโก้อีกแล้วลินินคาโก้โซฟาบอกลินินด้วยกับคาโก้ด้วยลินินด้วยคาโก้ด้วยขาจำด้วยเออมาสามอย่างเลยเป็นผ้าลินินเป็นคาโก้และขาจำ
อุ้ยสวย โอ๊ย
นี่ก็เลนินจ้ะ
ลูกค้าลูกคือจะบอกว่าป้ายขาวอะถ้าลูกค้าชอบ
นี่เลนิน
เนี่ยดูขา
ขาจำอะ มีขาจำให้เล่นเยอะ
จุก จุกจุกออกเยอะอยู่
ออกเยอะอยู่นะ
พี่อ้อบอกป้ายไหนก็ได้แต่อยากได้ลดสองร้อย
เป็นอะไร นี่ไง
<laughs>
บนปุ่มอ่ะ
เลิศ ได้เลย
สวยมากตัวนี้ใส่โค้ท
แต่เมื่อวานสี่ห้าศูนย์เอวยืดว่างอยู่นะ
มีเสื้อขาวล้วนไหมคะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้เสื้อขาวล้วนมีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ตอนนี้มีข่าวแฟชั่นนะจ๊ะ
เป็นเสื้อแฟชั่นนะจ๊ะ
แม่
ขาวแฟชั่นของหนูอะลูกค้าถ้าชอบไซส์ใหญ่ไป ยู เอส ป้าย เจ อาร์ นะ สองพันเก้าร้อย เมื่อวานมีพี่อะไรนะ พี่อะไรส่งรีวิวให้สวยมาก
พูดได้เหรอ
แต่คือ เจ อาร์ ทางร้านอะก็คือรีวิวฟรีอยู่แล้วนะคะ ก็สวยเหมือนกัน สวยใช้ได้เลย สองพันเก้าร้อย เราจะบอกว่าถ้าใครสายแฟชั่นสายคาเฟ่มินิมอลหรือว่าอะไรอะป้าย Apple ทำถึงอยู่นะแม่ สวยนะ น่ารักด้วย
พี่ธัญพัฒน์บอกว่าอยากได้ลูกรีวิวบ้าง ไม่เบื่อลูกค้าชอบค่ะ
<laughs> โอเคจัดไปงั้นเดี๋ยวหนูเปิดนกแก้วเนาะสี่ห้าส่วนเนาะ
จัดไป
ชอบชอบอะหนูก็ชอบเปิดแล้วถ้าเกิดว่าแบบพี่เอาในไลน์แล้วหนูให้ราคาในไลน์แบบไม่เปิดหนูก็เอานะ
เรียน
แบบเล่นกันแบบวันนั้นน่าสนุกดี ลีนินอีกแล้วแม่ กางเกงพวกนี้กางเกงเอวยืดลูกค้ามันมีลีนินให้ลุ้นในทุกๆป้ายอยู่แล้วนะคะพี่ไปลุ้นเอาหนูไม่สามารถบอกได้ว่ามีลีนินกี่ตัวบางทีลูกค้า เห็นแล้วก็ถามว่ากางเกงเอวยืดมีเอวยืดลีนินไหมคือลีนินอะมันรู้จริงๆเพราะว่ามันไม่มีกระสอบไหนที่เขียนลีนินล้วนเลยเนาะแต่ลีนินอะมันปนมาในกระสอบอยู่แล้วนะ
เพราะลินินมันแพงนะแม่เนาะเขาก็เลยต้องปนๆในกระสอบมากกระสอบน้อยอะไรเงี้ยเนาะ
<laughs> หรอ
ใช่ไหมให้ขายได้ตัวนึงแพงนะ
ไม่รู้สิ เออแล้วแต่คนชอบ
ใช่
คาโก้
คอตตอนก็สวยแม่
คาโก้ค่ะจามพี่เอาเหอะแต่ส่วนตัวหนูว่าหนูชอบ cotton มากกว่าเพราะดูผ้ามันเป็นทรงนะ นี่คาโก้เอวยืดขาจ้ำอ่ะครบเลย
อืมเลนินคาโก้คาจัม
ครบเลย
ใครอยากลองใครอยากได้เอวยืด
นี่ครบเหมือนกันนี่
ครบเหมือนกันอันนี้ลีนิน
หัวนกอันนี้ก็ได้นะ
คาโก้แล้วก็เอวยืดอ่ะครบสามสี่อย่างที่ต้องการ ครบเลยนะคะตัวนี้เป็นเขียวเขียวแบบเขียวชาเขียวหรอ เขียนอะไรอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เลนิน
อุ้ยสวยจัง
ไม่กล้าสะบัดเยอะนะบางทีเขามีลูกตุ้มนะหัวแตกอยู่นะ
ยังไงโดนไปแล้วไง
เออ แต่ถ้าไม่สะบัดแม่ก็ไม่เห็นทรงกันอีก จะพยายามเท่าที่ทำได้
ขาจำสวยๆเลยลูกค้าดูดิ
ถ้าหนักๆแล้วไม่กล้าสะบัดเลยกลัว ขาจำใช่ไหม
อ่าสวยๆเลย
เอกชนจะส่งทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะแม่
ขนส่งเปิดแล้วนะ
ขนส่งเปิดส่งได้ปกติแล้วนะ
งานนี้เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว สองพันแปดร้อย แม่เขาหยุดยิงกันยังอ่ะ
จัดโปรโมชั่นให้แม่ๆเพราะช่วงนี้เอวยืดล็อกไม่พอขายนะเอาตัวนี้มาจัดโปรให้เลย
ใช่ ใช่ เอวยืดวันนี้เหลือแต่ตัวแพงก็เลยกลัวมันจะแพงไปก็เลยลดให้พี่ๆซะ
ค่ะ
ปกติหนูขายราคา สามพันห้าร้อย นะคะรุ่นนี้เนาะ
กี่กิโลคะ
สี่สิบห้ากิโลจ้ะ สี่สิบห้ากิโลเป็นเป็นป้ายขาวบาร์โค้ดนี้นะคะลูกค้าข้างหลัง
จำนวนตัวประมาณ
ประมาณหนึ่ง
ร้อย
ร้อยสามสิบ
เนี่ยสวยมาก
สี่สิบห้ากิโล เนี่ยตรงคาโก้เหมือนกัน นะคะเนาะเป็นผ้าคอตตอนแล้วก็อาจจะมีผ้าอื่นปนบ้างนะแม่นะ สวยๆเหมือนเดิมพี่ขาใครเอาบอกตัวรีวิวส่งวันนี้ได้เลยนะคะลูกค้าตัวรีวิวส่งวันนี้ได้เลย
เอวยืด
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
เอวยืดขายาววันนี้จะมีสองป้ายป้ายมากับป้ายขาวบาร์โค้ดที่รีวิวอยู่นะแม่นะ
ใช่
ขายดีม แล้วก็ญี่ปุ่น
ได้มาเพิ่งรีวิวไป
อุ้ย
ช่วงนี้เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเลยใจไม่ดีเลยนะ
ตกใจ กลัวเป็นแบบตลาดพอตก
ลินิน เราอะลินินค่ะ
วางไม่ดูเลยพี่อ่ะ
อุ้ยลินินใช่ปะ
ลินินลินินลินิน
ใช่
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ถ้าลินินเหรอลูกค้าดูสิ
ตบมือดิ
มันจะโปร่งแสงหน่อย
เก่งแล้วแม่ดูผ้าเป็นแล้วอย่าลืมขึ้นเงินเดือนให้ด้วย
เอ อ
ดูผ้าเป็นแล้ว
อืม
นี่ลูกค้าสวยๆเลย
สวยมา ก
นี่คาโก้อย่างหล่อลูกค้าตัวนี้จำด้วยคาโก้ด้วย
อุ้ย
อันนี้ของโอนะคะลูกค้าโอเน
เนี่ยแม่ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีเนี่ยแบบโสภาใส่
ใช่ คือผู้ผู้หญิงใส่มันจะเป็นทรงแบบ boy ๆสไตล์ฮิปฮอป
อันนี้ลูกค้า จากกระสอบนี่เมื่อกี้นี่เนี่ยใส่โชว์นี่
อืม
อ้าวนี่เอาของลูกค้าก็ใส่เหรอลูกค้าอันนี้กระสอบรีวิวนะที่โสภาใส่อยู่
ใช่
ให้พี่ดูว่าพี่ผู้ชายก็ใส่แล้วสวยเหมือนกันเนาะมันเป็นทรงที่ผู้ชายใส่ได้ก็มีนะคะเอาเบอร์ค่ะ
ใส่ได้ ร้อนอยู่
ใครเอาตัวรีวิวส่งได้วันนี้นะพี่ขา
ใส่ ใส่ทำงาน
คุณอ้อบอ
ลินิน
ใส่เข้าไร่เข้าสวน
กว่า ท่าทางต้องตัดสองลูกแล้วค่ะวันนี้
จริงเหรอหนูจัด
ลูกค้าเข้ามาประมูลเกินหนึ่ง
ได้ได้เลย เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวหนูตัดต่อเลย ใครเอา
มีสแล็กชายไหมคะ
ชายรักชาย
สแลกชายมีค่ะ
อ๋อสแลกชายหนูฟังเป็นชายรักชายอะไรวะ
เออผมเหมือนกันเลย
พี่โต้งแหละ
อะไร
ชายรัก
สแลก
อ่ะ
ชายอ่ะ
ชายมี
เราก็ว่าพี่โต้งพูดอะไรว่าชายรักชาย
สแลกชายมีงาน ยู เอส งานญี่ปุ่นมีแม่ เอางานไหนดีจ๊ะ
มี
แต่ว่างานยู
สแลกชาย
เอสยังไม่มีรีวิวเนาะ
เอองานยูเอสยังไม่เคยเปิด
ชายรักชาย
ใช่
ใช่สแลกชายมีจ้า
สแลกชายมีลูกค้า
แต่ละยิงก็มีรักชายก็มีมีหมดครับผม
สแลกชายญี่ปุ่น สามพันห้าร้อย
อยากได้อะไรบอก
แม่เอาเอวยืดก่อนแม่แล้วอุ้ย
แต่ละ
สวยลินิน
ยูเอสอ่ะ
นี่เปิดเอวยืดเพราะว่าวันนี้ไม่มีรายการอะไรขายเลยมีแค่สองป้าย
ไม่ยี่สิบบาท
ยังไม่เคยค่ะ
ก็เลยเปิดเอวยืดให้ดูดูดิดูสีอยู่ล่างเลย
โอ้ลินินเยอะอะลูกค้าไม่ได้เล่นนะ
สี สีแจ่มแหลม
ไม่กิน
สีแจ่ม
มีทั้ง
เล่น
แหลม
ลินินขาจัมคาโก้
คือจริงๆอ่ะงานชูของป้ายขาวคืออะไรรู้ไหมคะงานชูของป้ายขาวคือขาจำเยอะคาโก้เยอะ แม่อย่าเพิ่งโทรเข้ามาสิแป๊บนึง
แม่ขออนุญาตตัดสายก่อนนะใช้โทรศัพท์ไลฟ์อยู่ค่ะ
นี่คาโก้
นี่สวย
หนูโยนอย่างรวดเร็วแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่ๆเอาตัวรีวิวสี่ห้าส่วนกันเนาะพี่อ้อเนาะกับพี่อะไรเอ่ยรอนะเดี๋ยวหนูจะเปิดต่อเลยนะ
เต็ม
เดี๋ยวหนูปิดอันนี้เดี๋ยวหนูเปิด เธอเอากล้องตัดต่อ
อันนี้เหรอ
ไม่ดูอะดูคาโก้เอาแค่คาโก้ก่อน เปิดดูเอาเท่าที่แขวนนะที่ไม่แขวนมีอีกนะ
ครับ
นี่แล้วฝั่งสี
สั่นยังไงอะ
คาโก้ของ หันเข้าหน้านั่นแหละ อ่ะ มองงงไหมเร็วไปไหม นะคะอันนี้ฝั่งคุมโทนฝั่งสีสันลูกค้าใครรับตัวรีวิวบอกได้เลยขาจงขาจำที่ต้องดูไปค่ะขาจำเยอะอยู่นะ
ไปมีนะ
ขาจำเยอะอยู่นะคะยังไงกระสอบนี้คุ้มแน่นอนป้ายขาวบาร์โค้ดนะคะเราไม่เคยขายราคานี้ใครอยากได้จัดได้
มองเห็น ทำอะไรน้องโอ